วันนี้มาทำความรู้จักกับเจ้า Realme GoldGlutaC Antioxidant Serum นะคะ ที่ช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใส ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยกระตุ้นให้ผิวสร้างคอลลาเจน ลดริ้วรอยค่ะ ช่วยกระตุ้นให้ผิวสร้างอิลาสตินด้วยนะทำให้ผิวเด็กนุ่มนะคะ กระตุ้นให้ผิวสร้าง hyaluronic acid ให้ความชุ่มชื้นกับผิวค่ะ เข้ามาในขวดแบบนี้เลยค่ะ เป็นฝาปั๊มแบบนี้ไม่ใช่แบบ drop ที่เราคุ้นเคยเนาะเปิ้ลเองค่ะชอบแบบนี้มากกว่า เพราะรู้สึกได้ว่ามันไม่ปนเปื้อนเวลาใช้ดีนะคะ เวลาใช้ก็แค่กดและปั๊มออกมาแบบนี้ค่ะ ก็ได้วิตซีที่เราต้องการแล้วนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ ใครเคยใช้วิตซีแล้วรู้สึกว่าผิวมันยุบยิบยุบยิบตัวนี้รอดแน่นอนค่ะ เพราะเขามีค่า pH เท่ากับค่า pH ของผิวเราเลยนะคะ คือประมาณ 5 จนถึง 5.5 ค่ะ มีความเสถียรแล้วก็ดูดซึมเข้าสู่ผิวได้ดีมากๆค่ะ รับรองว่าทาแล้วไม่หนึบหนับแน่นอนนะ แถมมีสารสกัดที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีให้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าน่าจะเป็น first skin care routine ของทุกคนได้เลยค่ะ ใครเคยอกหักผิดหวังกับวิตซีอยากให้ลองของ Realme ตัวนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ